มาเปิดสุ่มกาชากันเลยดีกว่ากับ 3,000 ลูกแก้ววิญญาณ ปฏิเสธ สีลุง ฟึบโอ้โหทอง เอ้ย ต่อเนื่องนะ ต่อเนื่อง ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Bleach Brave Souls กับผม MRSilver นะครับ ใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเปิดสุ่มกาชากันอีกแล้ว กับหนึ่งตัวละครที่อยากได้แบบสุดๆ เป็นเอสปาดาแอนอลันคา ดูสายล่างเห็นไหมลุมกระพริบกระพริบกระพริบเพลิบเนี่ยตัวนี้เลยกับตู้กาชา The Ultimate Rebirth G ก็จะมี 3 ตัวละครนี้หลักๆในตู้นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นสตาร์คในการจัดอันดับเนี่ยผมได้บอกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาลองทักษะแล้วก็ skill ให้ดูแล้วกัน การโจมตีธรรมดาปลืบนี่ดูเห็นไหมเป็นการยิงระยะไกลนะ ส่วน skill แรกด้วยอย่างเท่ skill ที่ 3 ทั้งจอนะครับ เป็นหนึ่งสุดยอดสาย PVE สำหรับตัวละครเอสปาดาแอนอลันคา อ่ะ skill ที่ 2 เดี๋ยวมาลองดูท่าไม้ตายกันบ้างดีกว่านะครับ มา
行くぜ。
เอาแล้วนะ ปึ๊บ
レボルベル・ロスロボス。
เร็วๆๆโอ้ยอยากกันดำโคตรเท่เนี่ยแหละตัวละครนี้ฮะ
逃げられると思う。
โคตรอยากได้เดี๋ยวเราไปเปิดกัน แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดกันเดี๋ยวเรามาดูตัวละครอื่นกันบ้างดีกว่านะครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นซาเอลอพอลโล ถ้าเป็นตัวละครนี้เด่นๆของเขาแล้วก็คือเลือดเยอะนะครับ แล้วก็ normal attack ของเขาจะเป็นการโจมตีระยะไกล ออกแนวช้าหน่อยนะฮะ skill ที่2นะครับแบบนี้เลย ส่วน skill ที่3นะครับ ทั่วทั้งจอ แล้วท้าไม้ตายล่ะ สวยงาม ปลืบ ก็ได้อยู่นะครับ ถึงโดยส่วนตัวมองว่าสตาร์คเท่กว่าก็ตามแต่ <laughs> โอเคมาถึงตัวละครที่ 3 นะครับอโลนิโลความหิวโหยนิรันดร์การ ตัวนี้ก็จะเด่นๆแรงดันวิญญาณนะครับ ส่วน normal attack เนี่ยเป็นการโจมตีระยะใกล้ skill แรก เป็นแบบนี้นะครับไปขึ้น skill ที่ 2 ออกแนวรวบหน่อย รวบเสร็จแล้วก็ใช้ skill หมู่ ส่วน skill ที่ 3 ทั่วทั้งจอแล้วก็ท่าไม้ตาย เอาจริงๆตัวละครนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าอยู่ในภาคไหน จำไม่ได้ เพราะว่าการ์ตูนบิดมีหลายภาคมากรวมถึงภาคนิยายด้วย เอาไปอีกทีหนึ่งตามไม่ตาย อีกเซบรุม ว่ายังไงดี ตามนั้น เอาล่ะไหนๆเราก็ดูตัวอย่างตัวละครไปแล้วนะครับ ต่อมาเรามาเปิดสุ่มกาชากันเลยดีกว่า ว่าเราจะได้ไหมนะครับ กับ 3,000 ลูกแก้ววิญญาณ จัดไปนะครับ step ที่ 1 การันตี4ดาวแต่ขอ5ดาวเลยแล้วมาผีเสื้อ 3 ตัว สีลุง สีลุงฟึบมาถึงก็ลุงเลย สตาร์กเลยไหม นึกให้ออก <laughs> อิซึกายะโทจิโร่ตัวนี้เคยเล่นได้ในอดีต แต่ณปัจจุบันถือว่าไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังพอเอาเป็นตัวลิงก์ได้อยู่นะ มีอีกไหมอ่ะ5ดาว โอ้โห4 ดาวนะครับ มันต้องลุงลุง ลุง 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 โอ้น่าจะนิ่ง4 ดาวไม่เอา4 ดาวก็เยอะเกินคือ <laughs> step ที่2นะครับครั้งที่2 roll 2มา5 ดาวขอจำๆ4 ลุง 4 ลุง โอ้โหทอง แบบนี้ก็ไม่ต้องลุ้นเลยฮะกด skip ไปเลยมันต้องลุ้นตัวแรกก่อนน่ะตัวต่อไปค่อยลุ้นดูทีบางทีมันก็เกินไป ไม่ใจให้หน่อยเลย roll ที่3จัดมา step นี้250คือถ้าตีเป็นเงินนี่น่าจะเหยียบหมื่นอยู่นะ <laughs> ถึงแม้มันจะของฟรีในช่วงนี้แต่เดี๋ยวมันหาไม่ได้เลยไง เอ้ย ฉันขอปฏิเสธ ลุงครับผมสตาร์ค โอ้โหคริสต์มาส เพื่อ ลูเคียนะครับเวอร์ชันคริสต์มาส ลุ้นตัวต่อไปแล้วกัน มา5 ดาว 5 ดาว4 ดาว5 ดาวไม่ลุ้งเลย เรียบร้อยครับนิ่งกริบ <laughs> กุจิกิกุจิกิมันมีโอกาสออกแต่เราอยากได้ตัวละครหน้าตู้มากกว่าตัวที่ปรากฏในกาชาแต่เราอยากได้ตัวเนี้ยมันต้องมาตัวเนี้ย ลุยกันต่อเลยฮะ สีม่วงไป ลุงโหลที่4 3 ตัว ลุงหน่อยโอ้โหทอง ปฏิเสธ หลุนได้ลุ้นอยู่ อาโรเนโรคือมันเป็นตัวละครในตู้เลนแหละ <laughs> แต่มันไม่ใช่ตัวละครที่เราต้องการนะครับเราอยากได้สตาร์ค มาลุ้นอีกตัวหนึ่งเผื่อมี เวทมนต์เหรอ มีลุ้น โผล่มา มาทำไมเนี่ย ลุง บางรอบมันก็มีโอกาสได้ตัวละคร5 ดาว3 ตัวเลยนะแต่นี้ไม่ออกนะครับอาโลเนโลเอสปาดา and อลันคาโล5การันตี มาเอสปาดาสตาร์ค สตาร์คสตาร์คฟลิป บทพูดดีๆ จงดูซะ
僕の導き出した答えだ。
โอ้โห ซาเอลอพอลโลได้อยู่ฮะรู้นี่ตัวหนึ่งปะ ยากแล้วสิงานนี้ มา ต่อเลยแล้วกันนะครับโอเคโลที่6ปฏิเสธ สีลุง ฟึบโอ้โหทอง เอ้ย ต่อเนื่องนะต่อเนื่องฮิโนเอะเอาคิดว่าดิอะ น้ำตาจะไหลกุจิกิลูเกีย2 ตัว ได้อยู่ ไปต่อ มาเถอะ มาสักที อย่าให้ใจเต้นรัวเลย ลุง
それが僕の美学。
นิ่งครับยังนิ่งอยู่นะลุยกันต่อกันโลที่7ดีกว่าเนาะจัดมา ต้องมาฟึบ ฟึบ ลุง โอ้นึกว่าปฏิเสธ จงเข้มควรลันงีคุมัตสึโมโตะไม่มีไปโล8ฟึบ ลุง ตัวเดียวก็ลุงได้โอ้โห นิ่ง บาชิโล โล9จัดมา รอบนี้แหละ เอสปาดา ซิลุง อะไรจะขนาดนี้ <laughs> แล้วก็มาถึงรอบการันตีครั้งที่11จัดมาตัวละคร5ดาวนะขอเอสปาดา สตาร์คสตาร์คสีฟ้าสตาร์ค สีลุง คำพูด อะไรจะขนาดนั้นอโลนิโล ยังรู้ต่อ
クリスマスは嫌いじゃない。
โอคิสมัน อาดาวครับผม
このチル
ยัง ได้อยู่ไอ้ลุยลุงหน่อยปาดลุงปาดลุง ปาดลุง ปาดเข้าไป คิดแล้วช้ำจัดไปอีกรอบ ลุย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  สี่ลุง3ตัวฟึบปฏิเสธ อิโนเอะนะฮะ
クリスマスというのは実に楽しい行事だな。
คิดมัดล้วนเลยป้าเอ้ย อะเดา ไม่ปาดเลย ต้องมาแล้วล่ะ อย่านิ่ง สี่ดาวก็เยอะไป โอ้ย ฟูจิกิลูเคียกะเอามาให้ up skill ให้เต็มอะดูทรงไม่ดีอย่างเงี้ยเอาจริง ต่อครับผม อย่ายอมแพ้ ต้องแก้ไข3ตัวผีเสื้อสี่ลุง2ตัวก็มา ดูบทพูด
クリスマスなので
โอ้คิดมากอีกแล้ว
を届けに来ました。
สาวน้อยอุรุรุนะฮะกะออกให้ครบเลยนี่ตัวอื่นนะฮะแต่ไม่ใช่ตัวหลักที่เราใช้
クリスマスは嫌いじゃ。
คิดมาอีกแล้วคืออะไรบั๊กแล้วเนี่ยผม ว่า บั๊กแล้วล่ะจัดไปอีกครับผม ต้องมาสตาร์ค อาดาว3ตัวไป ผีเสื้ออีกตัวหนึ่ง ฉันขอปฏิเสธ
クリスマスなので幸福を届けに来ました。
คิดมาดรัวๆเลย คิดมัดแล้วคิดมัดอีก ตัวคิดมัด เกิน rate up จัดครับ ต้องมา หมาเถอะ สีลุง อีกตัวหนึ่งพี่เสื้อ ลุง ลุงเพชรหมดแล้วนะ
この世のどこにもねえよ。
ใช่ไหมใช่ไหม โอ้โหโหลสุดท้ายวันดีสตาร์ครับผม มาแล้วละครที่อยากได้ ไปเดี๋ยวค่อยไปดูฮะผมว่าอาจจะมี5ดาวโผล่มาอีกตัวหนึ่งก็ได้
斬魄刀などなくとも
5ดาวฮะ
最強なんだよ。
ปลื้ม คุจิกิโคกะ น่าจะครบหมดนะฮะ <laughs> ทุกตัวในตู้ ไปดูก่อนเดี๋ยวไปดูก่อน นี่ไม่ได้มาใหม่ได้มาใหม่ หลักๆเลยก็คือเราเจอสตาร์คเพราะว่าเท่และโหดและเฟี้ยวได้ใช้ด้วยนะครับเอสปาดาแอนอลันคาส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้รู้สึกว่าเคยเป็นหนึ่งตัวละครติด top ใช้ได้ดีด้วยเหมือนกันนะทั้งตู้มีตัวละครเท่านี้นะครับเราก็ได้มาเกือบหมดยกเว้นตัวละครนี้ไม่ได้ดีแล้วไม่ได้ <laughs> ก็ยังออกตัวละครหน้าตู้ rate ให้เราอยู่เหมือนกันซึ่งเขาก็จะโผล่มาเท่านี้นั่นเองนะครับผม ฉะนั้นเดี๋ยวผมค่อยเอามารีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับกับตัวละครนี้สตาร์กว่ามีความน่าเล่นขนาดไหนคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ดีกว่านะครับการเปิดสุ่มกาชา 3,200 ลูกแก้ววิญญาณถ้าตีเป็นเงินก็หมื่นกว่าบาทนะครับเพราะว่าลูกแก้ววิญญาณของเกมนี้แพงอยู่เหมือนกันนะนี่แล้วเพื่อนๆล่ะใช้กี่ลูกแก้ววิญญาณในการเปิดหาตัวละครนี้หรือมีกันอยู่แล้วถ้ายังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับอยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆหมดไปเท่าไหร่คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยเจอกันใหม่part หน้าขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยครับไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเป็นหนึ่งเกมที่สุดยอดครับผม <laughs> อะไรจะขนาดนั้น